สวัสดีค่ะ ช่องครูปุ๋ยสอนไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในที่สุดเราก็ถึงตอนจบแล้วนะคะทุกคน กว่าจะมาถึง อี พี นี้นะคะไม่ง่ายเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนดูย้อนกลับมาให้ครบจนเสร็จสิ้นกระบวนการนะคะ มาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์หรือจะต้องทุกข์ทรมานต่อไป เดี๋ยวไปดูกันเองนะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในหน้า เก้าสิบ นะคะ ทุกคนหน้า เก้าสิบ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงตอนที่เราเจอผู้ช่วยนะคะ ก็คือท่านฤาษีใช่ไหมคะ มาเทศให้แก่พระชัยสุริยากับนางสุมาลีฟังนู่นนี่นั่นนะคะ จะได้เห็นสัจธรรมของโลกเนี่ยมากขึ้น วันนี้เราจะมาพูดกันต่อนะคะว่าหลังจากที่ฟังเทศไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับสองพระองค์บ้างค่ะทุกคน อันในส่วนนี้จะอยู่หน้า เก้าสิบ ตรงส่วนท้ายเลยนะคะ ท้ายหน้าเลยก็คือเนี่ยค่ะ ทุกคนนี่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านบนเราพูดไปแล้วเนาะ ด้านบนเนี่ยพูดไปหมดแล้วนะ มาเป็นกับฉบังสิบหกเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งบทก็มี นี่นะคะ หนึ่งบทมีสามวรรคตรงนี้เนาะ หน้านี้อาจจะดูยุ่ยนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าแปลเอาไว้เยอะ ขึ้นเกยค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นเกยก็คือในส่วนของมาตราตัวสะกดแม่เกยนั่นเองนะ เราเนี่ยไล่กันมาหลายแม่แล้ว นี่จะครบหรือไม่ครบเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน แม่เกยเขาบอกว่าขึ้นเกยเลยกล่าวเท้าไทย ฟังธรรมน้ำใจ เลื่อมใสศรัทธากล้าหาญค่ะ เขาบอกว่าขึ้นแม่เกยเนี่ยคำว่าเท้าไทยตรงนี้ก็หมายถึงพระชัยสุริยานะคะ ได้ฟังธรรมที่พระฤาษีหรือพระดาบสเนี่ยแสดงให้ฟังและก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะคะ ในพระพุทธศาสนานะ เห็นภัยในขันธสันดาน ตัดห่วงบ่วงมาร สำราญสำเร็จเมตตา ท่านบอกว่า เนี่ยพอฟังเทศเสร็จ เห็นเลยนะ เห็นภัยในขันธสันดานค่ะ เราอาจจะคุ้นกับคำว่าสันดานใช่ไหม อันนี้มากับคำว่าขันธะแล้วก็สันดาน คำนี้เนี่ยหมายถึงนิสัยของมนุษย์ใช่ไหมคะ นิสัยของมนุษย์เป็นยังไงลูก เป็นไงคะ มีความรัก มีความโลภ มีความ โกรธ แล้วก็มีความหลง โอ้โห ชัดเลยนะคะ มีเกือบทุกคนใช่ไหม
จน เครียดกินเหล้า
ตัดห่วงบ่วงมารเขาบอกว่าสามารถตัดห่วงหรือตัดกิเลสตัณหาทั้งหมดออกได้สำราญสำเร็จเมตตา ถ้าทำแบบนี้ได้ก็จะมีอะไรคะโอ้จะมีความสุขสบายกายสบายใจเลยนะคะสำเร็จเขาเรียกว่าบรรลุหรือนิพพานได้เลยนะถัดถัดมาค่ะในหน้าที่ ปึ๊บหน้าที่เก้าสิบเอ็ดค่ะทุกคนเก้าสิบเอ็ดมาด้านบนยังเป็นในส่วนของกาพย์ฉบังสิบหกเหมือนเดิมหนึ่งบทมีสามวรรคใช่ไหมคะวรรคแรกมีหกวรรคสองมีสี่วรรคสามมีหกย้ำอยู่เสมอๆนะคะทุกคน สององค์ทรงหนังพยัคฆาจัดกลีบ จัดจีบกลีบชฎารักษาศีลถือฤาษีสององค์ก็คือใครคะทุกคนก็คือตัวเอกของเรื่องนี้พระชัยสุริยากับพระนางสุมาริสุมาลีซึ่งเป็นมเหสีใช่ไหม ทรงหนังพยัคฆาแปลว่าทั้งสองพระองค์เนี่ยนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าหุ้มหนังเสือหรือสวมสวมหนังเสือนะคะให้นึกถึงฤาษีฤาษีก็ใส่แบบชุดที่เป็นหนังเสือใช่ไหมเอามาใส่อันนี้ก็เหมือนกันแปลว่าอะไรคะแปลว่ามันเป็นสัญญาณว่าตอนนี้เนี่ยพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีเลือกหนทางที่จะบำเพ็ญเพียรนะเป็นถือศีลนะคะถือศีลเช่นฤาษีเลยนะเครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรได้หมดแล้วก็รักษาศีลข้อห้ามต่างๆเช่นฤาษี ท่านฤาษีเป็นยังไงทั้งสองพระองค์ก็ปฏิบัติตนเช่นนั้นนะคะเพื่อ รักษาให้อยู่ในกรอบของศีลธรรม ค่ำเช้าทำกิจพิธีกองกูลอัคคีเป็นที่บูชาถาวร ทำอะไรบ้างค่ำเช้านะคะก็ทำพิธีกรรมต่างๆที่ฤาษีควรจะทำใช่ไหมคะมีพิธีกองกูลอัคคีค่ะทุกคนทุกคนอาจจะเห็นคำว่าอัคคีแล้วก็นึกออกอัคคีอัคคีภัยก็คือภัยที่เกิดจากไฟใช่ไหมอัคคีคำนี้หมายถึงไฟนะคะกองกูลอัคคีเนี่ยเป็นพิธีบูชาไฟปัจจุบันก็ก็ยังมีนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในแถบของอินเดียอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีพิธีกรรมอย่างหนึ่งรู้สึกว่าชื่อว่าพิธีมารตีหรืออะไรสักอย่างนึงนะคะเป็นบูชาไฟอ่ะเช่นเดียวกันเนาะเป็นที่บูชาถาวรนะคะก็บูชาเอาไว้ ปัตตภีเป็นที่บรรจถรเอนองค์ลงนอนเหนือขอนเขนยเกยเสียนปัตตภีพสุธาธรณีนะคะก็คือแผ่นดินเนาะเป็นคำไวยพจน์หมายถึงแผ่นดินเขาบอกว่าเอาแผ่นดินเนี่ยเป็นที่บรรจถรบรรจถรคำนี้หมายถึงที่นอนถ้าทุกคนเคยดูละครเรื่องหนึ่งมีชื่อว่าบ่วงบรรจถรใช่ไหมเพราะตัวละครนางเอกเนี่ยก็คือแบบว่าหลับนะคะหลับแล้วก็ฝันไปถึงเรื่องราวต่างๆอันนี้เหมือนกันค่ะก็บอกว่า บรรจถรเนี่ยก็คือที่นอน นอนที่ไหน นอนบนพื้นนะคะ คำว่าแผ่นดินก็คือนอนพื้นก็คือในในหนึ่งก็คือในในหนึ่งของของนักบวชเขาก็จะไม่นอนในที่ที่มันเป็นฟูกหรือว่าที่นุ่มนะคะ เพื่อแบบว่าจริงๆมันก็เป็นกิเลสตัณหาข้อหนึ่งใช่ไหมก็นอนที่แข็งๆปกติปกตินะคะ เพื่อเป็นการรักษาศีลแล้วก็ความเคยชินต่างๆ เอนองค์ลงนอนก็นอนลงไป ทั้งที่แข็งๆนี่แหละนะคะ ปรับตัวให้ได้เพราะว่าพระชัยกับมเหสีเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นพระราชากับเป็นมเหสีก็อยู่ในวังก็สุขสบายมาใช่ไหม ถ้าเลือกที่จะออกบวชก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ความเป็นอยู่ต่างๆ ให้เช่นเดียวกับนักบวชนั่นเอง คำว่าเหนือขอนขเนยเกยเสียน คำว่าขเนยก็คือหมอนใช่ไหม เราก็ไม่สามารถนอนหมอนได้แล้ว เพราะว่ามันก็เป็นนักบวชอะเป็นฤาษีก็ไม่สามารถหาความสุขสบายใดๆได้นะคะ ก็ใช้ขอนไม้แทน เป็นขอนไม้แทนหมอน แข็งหน่อย แต่เดี๋ยวก็ชินนะคะ เออ ค่ำเช้าเอากราดกวาดเตียน เหนื่อยยากภาคเพียร เรียนธรรมบำเพ็ญเคร่งครันค่ะ ค่ำเช้านะคะ กิจวัตรให้เรานึกถึงพระสงฆ์ในวัดเลยก็จะมีการกวาดใช่ไหมคะ ทำความสะอาดวัด อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เอากราด กราดก็คือคล้ายๆกับไม้กวาดนี่แหละค่ะทุกคน เอามากวาดนะคะ เอามาทำความสะอาดบริเวณที่อยู่อาศัยใช่ไหม แล้วก็เรียนธรรมบำเพ็ญก็คือว่าบำเพ็ญศีลภาวนาต่างๆนะคะ เพราะ เอ่อ ถ้ายิ่งบำเพ็ญเยอะก็เป็นไงคะ ก็จะบรรลุได้ไวใช่ไหม เพราะว่าท่านฤาษีเคย เคยเทศได้ฟังแล้วว่า อืม ถ้าทำได้ก็จะได้ขึ้นไปสวรรค์นะจ๊ะ สำเร็จเสร็จได้ไปสวรรค์เสวยสุขทุกวันนานนับกับกันพุทธันดร อ่า ขอพลุดังๆเลยนะคะ เพราะว่าบทบทนี้เป็นจุดจบแล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่าเป็นไงคะ สุดท้ายพระชัยสุริยากับพระนางสุมาลีก็สามารถบำเพ็ญเพียรได้จนสำเร็จนะคะ ก็ได้ไปเกิดบนสวงสวรรค์แล้วก็เสวยสุขทุกวัน ได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์เทวดาอิ่มทิพย์กันไปแบบจุกๆไปเลยนะคะ เขาบอกว่าคำว่านับกลับกันเนี่ยทุกคนจะเจอบ่อยนะ ในวรรณคดีกลับกันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สร้างโลกขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนกระทั่งถึงจุดจบของโลกหรือตอนที่ไฟบรรลัยกันล้างโลก ซึ่งนับว่าเป็นเวลาที่ไม่สามารถคำนวณได้เลยนะคะ ว่ามันแบบเป็นพันๆหมื่นๆปี นี่ก็แปลว่าทั้งสองพระองค์ก็จะมีความสุขอีกยาวนานตราบนานเท่านานเลยนะคะอ่ะ ส่วนนี้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ด้านบนขึ้นไป นั่นคือเรื่องราวของกาพย์พระไชยสุริยา ต่อมาเนี่ยด้านล่างนะคะ ก็จะกลับมาสู่หมวดปัจจุบันที่สุนทรภู่เนี่ยได้พูดถึงถึงเรื่องนี้เอาไว้นะคะ ตัดภาพกลับมาท่านบอกว่าภูมิราการุณสุนทรไว้หวังสั่งสอนเด็กอ่อนอันเยาว์เล่าเรียนใช่ไหมคะคำว่าภูมิราการุณสุนทรคือใคร ทุกคนดูเห็นไหมมีคำห้อยท้ายคำว่าสุนทร ภูมิราก็คือแมลงภู่หรือผึ้งใช่ไหมคะคำนี้เนี่ยจึงมีความหมายเฉกเช่นเดียวกับคำว่าสุนทรภู่ซึ่งเป็นผู้แต่งเรื่องนี้นั่นเอง ท่านบอกว่าแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อหวังจะเป็นเรื่องที่สามารถสั่งสอนเด็กในวัยเล่าเรียนได้สอนสอนเรื่องอะไรอย่าลืมว่าเรื่องนี้สอนเรื่องมาตราตัวสะกดใช่ไหมคะเออกขอกกาว่าเวียนหนูน้อยค่อยเพียรอ่านเขียนผสมกลมเกยนะคะเด็กที่เรียนก็ค่อยๆผสมไปนะคะทีละเล็กทีละน้อยจนกับจนกระทั่งครบทุกมาตราก็จะสามารถผสมได้ทุกแม่เลยนะคะสบายสบายชิวๆไปเลยระวังตัวกลัวครูหนูเอ๋ยไม้เรียวเจียวเหวยกูเคยเข็ดหลาบขวาบเขียวทุกคนดูคำนี้อันนี้กูแบบชอบมากเลยนะคะเพราะว่ามันตรงกับเด็กของครูมากนะคะเขาบอกว่าพวกเธอน่ะเด็กๆทั้งหลายนะคะให้ระวังตัวไว้กลัวครูนะคะกลัวครูหนูเอ๋ยเพราะว่าครูเนี่ยมีไม้กายสิทธิ์นะคะก็คือไม้เรียวเจียวเหวยเป็นไงฟาดฟึบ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 นะคะก้นก็ดีมือก็ดีเป็นไงล่ะคะโอ้โหแสบปวดแสบปวดร้อนยิ่งในสมัยก่อนนะคะทุกคนเด็กเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ากลัวมากเกรงใจมากนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผิดข้อตกลงหรือผิดจากการที่ครูเนี่ยเตือนแล้วสอนแล้วยังไม่ปรับปรุงก็จะถูกลงโทษนะคะคนผิดเด็กดื้อต้องโดนอะไรโป้งใช่ไหมอันนี้โดนตีนะคะท่านบอกว่ากูเนี่ยกูก็คือแทนสุนทรภู่เคยโดนมาแล้วเข็ดหลาบมากๆเลยนะคะเออเสียงน้องควับควับควับนะคะหันหวดปวดแสบแปรบเสียวหยิกซ้ำช้ำเขียวอย่าเที่ยวเล่นหลงจงจำเป็นไงคะหวดเห็นไหมคะกับปวดเหมือนกันเลยแสบแปลบเห็นไหมโอ้เล่นสัมผัสอะไรก็มีหมดเลยนะคะทุกคนเขาบอกว่าเป็นไงคะโดนแล้วมันทั้งแสบมันแปรบมันเสียวมันมีทั้งหยิกนะคะตีนี่มีหยิกด้วยพอหยิกเสร็จเป็นไงคะมันช้ำมันเขียวอย่าเที่ยวเล่นหลงจงจำอย่านะคะอย่าไม่เชื่อฟังเพราะว่าเด็กที่ไม่เชื่อฟังก็จะโดนลงโทษแต่ในสมัยนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้มีแล้วนะคะการลงโทษด้วยการตีก็เนื่องจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะยุคสมัยมันต่างไปค่านิยมมันก็ต่างไปด้วยนะคะการลงโทษก็อาจจะเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นๆแต่ครูคิดว่า บางในบางครั้งการลงโทษที่เกิดจากการทำข้อตกลงที่เราเคยตกลงกันแล้ว หนึ่ง สอง สาม เตือนแล้ว ยังไม่ทำ การลงโทษก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยให้ลูกเนี่ย เตือนสติ เตือนสติลูกได้นะคะ เพราะบางทีเนี่ยเธออะกลัวไม้เรียวมากกว่ากลัว กลัวแบบว่าตัวเองเนี่ยสอบตกซะอีกใช่ไหมอืม บอกไว้ให้ทราบ บาปกรรมนะคะ เรียงเรียบเทียบธรรม แนะนำให้เจ้าเอาบุญ ท่านสุนทรบอกว่าเนี่ยบอกไว้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยเรื่องเรื่องของบาปกรรมด้วยใช่ไหม บาปกรรมในเรื่องก็คือคนทำผิดก็ต้องถูกลงโทษใช่ไหมคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นลงโทษทางตรงหรือเป็นบทเรียนอื่นๆที่ตามมานะคะ เหมือนกับเสนาอำมาตย์ใช่ไหม พอน้ำท่วมมันก็ต้องล้มหายตายจากไปด้วย แล้วแล้วถ้าเด็กที่ไม่เชื่อฟังครูก็ต้องถูกลงโทษด้วยนะคะ แน่เหน็บนะ แนะนำให้เจ้าเอาบุญ สุนทรบอกว่าเนี่ยเราในฐานะที่เป็นเด็กมาก่อนนะคะ ก็ขอแนะนำเพื่อเอาบุญ จะได้ไม่ต้องถูกลงโทษเหมือนเหมือนกันนะคะ เดชะพระมหาการุณ ใครเห็นเป็นคุณแบ่งบุญให้เราเจ้าเอ่ย ทั้งหมดนะคะ พระมหาการุณความเมตตาต่างๆ เดชะบาปบุญต่างๆ ที่เราทำมาครั้งนี้เนี่ย ใครที่เอาเรื่องนี้ไปใช้ในการเรียนการสอน หรือเอาไปใช้ในเรื่องของการดำรงชีวิตเรื่องอื่นๆ เรื่องของศีลธรรม อย่าลืมนะคะ แบ่งบุญให้เราเจ้าเอ๋ย แบ่งบุญให้ใครลูก แบ่ง แบ่งบุญให้ท่านสุนทรภู่ด้วยนะคะ ก็ไหนๆเราก็ใช้วิชาของท่าน ใช้บทเรียนของท่านมาใช้ประกอบการเรียนการสอน เราก็อย่าลืมนะคะ นึกถึงพระคุณของท่านสุนทรภู่ เพราะว่าจริงๆเราใช้เรื่องของท่านที่แต่งน่ะมาหลายเรื่องมากนะคะ อย่าลืมระลึกถึงแล้วก็แบ่งบุญให้ท่านด้วยนะคะ นี่คือในส่วนของกาพย์พระไชยสุริยา ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง มาจนถึง อี พี สุดท้ายนะคะทุกคน อาครูจะขอเสริมนิดนึงว่าสุนทรภู่เนี่ยที่เขาแต่งเรื่องนี้มาเพื่อเขาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดใช่ไหม อาจจะเริ่มนะคะ มีอะไรบ้างคะ ตอนนั้นเริ่มด้วยมีกอกาด้วยนะ ก็คือคำที่ลงท้ายด้วยสระใช่ไหม มีตัวสะกด ส่วนคำที่เป็นตัวสะกดที่เห็นชัดๆเลย เขาเริ่มสอนตั้งแต่แม่อะไรคะ แม่กลใช่ไหมคะ แม่กลเสร็จแม่กง แม่กงเสร็จแม่กก แม่กกเสร็จสอนแม่กดนะคะ แม่กดเสร็จแม่กบใช่ไหม แม่กบเสร็จแม่กลม แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยแม่เกย ทุกคนนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จริงๆแล้วเราควรจะมีอีกแม่หนึ่งที่เราไม่ได้กล่าวถึงในแม่นี้ก็คือแม่อะไรคะ นี่ค่ะทุกคน แม่เกิลใช่ไหม ทำไมแม่เกิลมันหายไปไหนล่ะ เอาบวกให้นะคะ แม่เกิลจริงๆมีไหม มันมีอยู่นะคะ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าแบ่งแม่เกยไว้ชัดเจนอ่ะ มันจะไปรวม เอ้ย ไม่แบ่งแม่เกยไว้ชัดเจนนะคะ จะไปรวมอยู่กับแม่เกย เหมือนในเรื่องเมื่อกี้ทุกคนสังเกตดูด้านบนเนี่ย เห็นไหมคะ ในตอนท้ายๆเนี่ยสังเกตนะ ไม้เรียวเจียวเห็นไหมคะ วอแหวน วอแหวนเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นแม่เกิลทั้งนั้นเลย เนี่ยเสียวก็มีนะคะ มีปะปนมาเขาบางบางบทเนี่ยก็ไม่ได้สอนในมาตรานั้นอย่างเดียว เนี่ยตอนที่เราอยู่แม่กล แม่กง แม่กกเนี่ยก็ยังมีมาตราแม่อื่นเนี่ยผสมมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะไม่ทิ้งเนื่องจากว่าถึงแม้เราจะไปเรียนแม่ใหม่ ก็ยังต้องทบทวนแม่เดิมแม่เดิมอยู่เสมอนะคะ จนครบจนจำ นี่ก็คือในส่วนของกระกาพย์พระไชยสุริยาที่สอนในเรื่องของมาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะคะทุกคน
จบทั้ง แปด อี พี แล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า